ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ วิธีทำบุญที่ไม่ต้องใช้เงิน ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล และส่งผลในชาติปัจจุบัน คำว่าบุญ แปลแบบไทยๆ ว่าความดี ความสะอาดแห่งจิต เวลาให้ของแก่พระสงฆ์เรียกว่าทำบุญ การทำบุญในพุทธศาสนา เรียกว่าทำบุญ การทำบุญในพุทธศาสนามีอยู่ด้วยกันมากมายหลายวิธี แต่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในธรรมะเรียกว่า บุญกริยาวัตถุสาม ซึ่งประกอบด้วย ทาน ศีล ภาวนา เคยมีคนถามอาตมาว่า เกิดมาเป็นคนยากจน ไร้ทรัพย์ จะทำบุญอย่างไร อาตมาก็ตอบเข้าไปว่า การทำบุญ ไม่จำเป็นต้องมีทรัพย์สินเงินทอง ก็สามารถที่จะร่วมทำบุญได้ แถมยังประหยัดอีกด้วย นั่นก็คือ การรักษาศีล และการเจริญภาวนา ซึ่งสองอย่างนี้จะได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าการให้ทานเสียอีก เพียงแต่ญาติโยมมองข้ามกันไป โยมมักจะคิดทำบุญแต่การให้เท่านั้น เพราะว่ามันง่ายดี แต่การรักษาศีลและภาวนาต้องเสียสละเวลาในการปฏิบัติ จึงรู้สึกว่าทำยากกว่า การทำบุญทุกอย่างโยมก็ต้องเข้าใจด้วยว่า เพียงแต่เราตั้งใจ หรือมีเจตนาที่จะทำบุญเท่านั้น โยมก็ได้กุศลแล้ว แต่บุญที่ได้รับยังเป็นส่วนน้อย ถ้าอยากได้บุญเต็มที่ ต้องทำบุญให้ครบสามอย่าง นั่นก็คือ อย่างที่หนึ่งคือทาน ก็คือการให้ ถ้ามีเงินทองมากก็ทำมาก มีเงินน้อยก็ทำน้อยตามกำลังตน ถ้าไม่มีเงินทอง ใช้แรงกายก็ให้เป็นทานได้ อย่างที่สองคือศีล พวกท่านทั้งหลายสังเกตหรือไม่ว่า เวลาที่ญาติโยมจะมาทำบุญ ทำไมพระท่านถึงให้พวกญาติโยมรับศีลก่อน เพราะท่านต้องการที่จะทำให้ผู้ให้มีจิตใจที่บริสุทธิ์เมื่อทำบุญขณะนั้น ก็จะได้รับผลเต็มกำลัง จริงอยู่ที่บางคนไม่อาจถือศีลได้ตลอดเวลา อาจเป็นเพราะหน้าที่การงาน ทำให้ต้องผิดศีล แต่เราก็สามารถที่จะเลือกถือศีลได้ ในขณะที่เรานอนในเวลากลางคืน และถือได้ครบทั้งห้าข้อด้วย เพียงแต่เราอาราธนารับศีลทั้งห้าด้วยตนเอง ที่หน้าพระพุทธรูปที่บ้าน ซึ่งถือว่าเป็นการทำบุญที่ง่ายมาก ได้รับผลเต็มกำลัง ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา แต่ถ้าเกิดเราต้องตายในขณะนั้น ก็ส่งผลให้เราไปสู่สุคติทันที อย่างที่สามก็คือการภาวนา หรือการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่า การภาวนาสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก แต่ความจริงแล้ว การสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์มากมาย เพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ การสวดมนต์ภาวนาด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ และใช้สติพิจารณาเกิดเป็นปัญญา เป็นความรู้ ความเข้าใจ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์ภาวนา ก็จะทำให้บรรลุไปสู่พระนิพพานได้ ท่านผู้ฟังครับ หัวใจของการทำบุญทุกครั้ง ขอให้ญาติโยมจงแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้ง เมื่อพร้อมแล้วกล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนาม ทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลก หกชั้นเทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก อบายภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุ กับอีกแสนจักรวาลพิภพ ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรู ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงโมทนาในส่วนบุญกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุขเช่นเดียวกัน ข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดนี้ ด้วยเถิด บุญที่ทำไป จะส่งผลให้ได้รับบุญในชาติปัจจุบันทันที ไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า ครั้งหนึ่ง เคยมีลูกศิษย์ถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า ผู้ถาม ลูกเป็นคนยากจน มีเงินน้อย อยากจะได้อานิสงส์มาก จะทำบุญอย่างไรดีเจ้าคะ หลวงพ่อก็ได้เมตตาตอบ คืออานิสงส์จริงๆ ต้องทำบุญให้มากที่สุด เท่าที่จะพึงทำได้ สมมุติว่าเรามีเงินอยู่สิบบาท จะไปมาที่นี่ที่นั่น เสียค่ารถหกบาท กินก๋วยเตี๋ยวได้ครึ่งชามแล้ว หมดไปเก้าบาท เหลือหนึ่งบาท เราก็เขียนที่หน้าซองเลยว่า เงินนี้ถวายสังฆทาน วิหารทาน และธรรมทาน คนนี้อานิสงส์มากเหลือเกิน จำนวนเงินเขาไม่จำกัด เขาจำกัดกำลังใจ ถ้ากำลังใจมุ่งด้านดีนะ การทำบุญมากๆ คำว่าทำมาก หมายความว่าทำบ่อยๆ แต่คำว่าบ่อยไม่ต้องทำทุกวันก็ได้นะ คำว่ามาก หมายความว่า ทำเต็มกำลังที่พึงทำได้ ไม่ใช่ขนเงินมามากเวลาทำบุญ ต้องดูก่อนว่า ค่าใช้จ่าย เรามีความจำเป็นเพียงไร เงินที่มีความจำเป็น อย่านำมาทำบุญ มันจะเดือดร้อนภายหลัง และให้เหลือส่วนนั้นไว้บ้าง และแบ่งทำบุญพอสมควร และประการที่สอง การทำบุญ ถ้าใช้วัตถุมาก แต่กำลังใจน้อย ก็มีอานิสงส์น้อย ถ้าหากใช้วัตถุน้อย กำลังใจมีมาก ก็มีอานิสงส์มาก อย่างถวายสังฆทาน ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทนำมานี้ ลงทุนไม่มาก แต่อานิสงส์มหาศาล ความจริง ถ้าจะพูดถึงอานิสงส์กันจริงๆแล้วก็ รู้สึกว่า จะมากกว่าจัดงานที่บ้านหรือที่วัดตั้งเยอะแยะ ทั้งนี้เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าถวายสังฆทาน เราทำกันแบบเงียบๆ ไม่มีกังวล การบำเพ็ญกุศลแต่ละคราว ถ้ามีกังวลมาก อานิสงส์มันก็จะน้อย เพราะว่าจิตที่เราเข้าสู่กุศล มันห่วงงานอื่นมากกว่า ไม่ตั้งจิตโดยเฉพาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การถวายสังฆทานในหมู่สงฆ์ ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไป ตามพระวินัยท่านเรียกว่า คณะสงฆ์ ถ้าต่ำกว่านั้น เป็นคณะบุคคล ถ้าบุคคลเดียว เป็นปาฏิบุคลิกทาน ทีนี้การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์เป็นหมู่นี้ มีอานิสงส์มาก เรื่องนี้ก็มีตัวอย่าง คนที่มีทรัพย์น้อย ทรัพย์มาก อย่างท่านอินทกะเทพบุตร กับท่านอังกุระเทพบุตรไงล่ะ ท่านอังกุระเทพบุตร ทำบุญนอกเขตพระพุทธศาสนา เวลานั้นพระพุทธศาสนาไม่มี ตั้งโรงทานแปดสิบโรง ให้ทานถึงสองหมื่นปี เลี้ยงคนกำพร้า คนตกยาก คนเดินทาง พอตายจากความเป็นคน ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เพราะเขตของบุญเล็กไป คนไร้ศีลไร้ธรรม ใช่ไหม ตรงกันข้าม ท่านอินทกะเทพบุตร เกิดเป็นคนจน พ่อตาย ตัดฟืนเลี้ยงแม่ ก็ไม่ได้ตัดขายมากมาย พอกินพอใช้ไปวันๆ วันหนึ่ง พระสงฆ์เดินผ่านไปที่นั่น ท่านมีโอกาสได้ถวายทาน ในฐานะที่ไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน คนจนก็จะมีอะไรมากนักใช่ไหมล่ะ เพียงแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น อาศัยคุณ คือความกตัญญูรู้คุณอย่างหนึ่งแล้ว ก็ถวายสังฆทานหนึ่ง สองอย่างด้วยกัน เมื่อตายแล้ว ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่มีบุญมากที่สุด ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นอกจากพระอินทร์แล้ว ไม่มีใครโตกว่า สำหรับการทำบุญที่จะได้ผลบุญมาก หรือน้อยนั้น มีหลักเกณฑ์อยู่สามประการคือ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ครบถ้วนของการทำบุญ นั่นก็คือผู้ให้ เงินทองวัตถุสิ่งของ ผู้รับ ซึ่งแต่ละส่วนควรต้องเป็นเรื่องดี คือดีแต่ละส่วน และดีครบทั้งสามส่วน จึงจะดีแท้ คือ หนึ่ง ผู้รับ ต้องเป็นผู้ที่มีศีล มีคุณธรรมความดี ไม่จำเป็นต้องเป็นพระสงฆ์หรือนักบวช เป็นคนทั่วไปก็ได้ ถ้าผู้รับดี ผู้ทำได้บุญมาก หากผู้รับไม่ดี ทำให้เราได้บุญน้อย เพราะเขาอาจจะอาศัยผลบุญของเราไปทำชั่วได้ เช่น ให้เงินช่วยเหลือเพื่อนๆ กับเอาไปซื้อยาบ้า หรือปล่อยกู้ สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นเป็นต้น อย่างที่สองก็คือ วัตถุสิ่งของที่ให้ จะต้องบริสุทธิ์หรือได้มาโดยสุจริต เป็นของที่เหมาะและมีประโยชน์ต่อผู้รับ เช่น ของที่ให้ดี ผู้ทำก็ได้บุญมาก หากได้มาโดยทุจริต แม้จะเอาไปทำบุญ ก็ได้บุญน้อย อย่างที่สาม คือผู้ให้ ต้องมีศีล มีธรรม และมีเจตนาที่เป็นบุญกุศลในการทำ จึงจะได้บุญมาก นอกจากนี้เจตนาหรือจิตใจในขณะทำบุญ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ กล่าวคือ ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ หากให้มีความตั้งใจดี ตั้งใจทำ เมื่อทำแล้วก็เบิกบานใจ คิดถึงบุญกุศลที่ได้ทำเมื่อใด จิตใจก็ผ่องใสเมื่อนั้น เช่นนี้ก็จะทำให้ผู้ทำได้บุญมาก ถ้าไม่รู้สึกเช่นนั้น บุญก็ลดน้อยถอยลงตามเจตนา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ